สิทธิ์เลยครับพี่
เอาโอเคได้เลย
อ่ะขออีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าเราจะบันทึกนะครับภาพประวัติศาสตร์นี้ลงมิวสิกวิดีโอของเต๋าภูศิลป์ on air ทั่วประเทศนะครับ
อ่า อ่า
นี่คือความประทับใจและความยิ่งใหญ่ที่เราจัดขึ้น เป็นหนึ่งเดียวกันร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับ
พร้อมยัง
อำเภอคำชะอีอยู่ไหนครับ
ฮะ
เอาขึ้นเหลือสำนี
แล้วไม่เป็นไรเอาต่อเลยเดี๋ยวเดินมาเองเดี๋ยวเดินมาเองอ่ะถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
เออ พร้อมแล้วไป
โอ้โห ผมว่าเจอเดินขึ้นบูชาพระใหญ่แล้วเดี๋ยวว่าแข็งแรงแล้ว
มาเลยครับมาเลย
บางลำแข็งแรงด้วยนะ บางลำก็แข็งแรงมาก
ตอนนี้นะครับท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารมาดามเพียรหัวหน้าส่วนราชการและคณะเหล่ากาชาดไปเลย
มีคนถามว่านะพัดลมผู้ว่าราชการจะไม่ลงมาลำหน่อยเหรอ ตอนนี้ก็กำลังตกลงกันอยู่ว่าจะลงมาไหม
ท่าน ปลัดจังหวัดเตรียมมาเลยครับ
ท่านปลัดจังหวัดด้วยนะครับ สนุกสนานครับวันนี้ อ่ะที่อยู่ด้านนอกเชิญครับหลังเข้ามาด้านในได้เลยครับพื้นที่ยังว่างเลยฮะ
ด้านหลังเดินเข้ามาเลย
ด้านหลังครับขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลย ตอนนี้เดี๋ยวให้เต๋าภูสวย standby เต๋าภู standby เลย นะครับเดี๋ยว
บ้านใหญ่ครับ อำเภอบ้านใหญ่กลับยังมาแล้ว
มาแล้วท่านนายกเหล่าการท่านขยับมาด้านหน้าแล้ว
อ้าวตอนนี้ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาด้านหน้าแล้วเรียบร้อยแล้ว
นายกท่านผู้ว่ามาครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับ แล้วก็คณะเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารครับ
หลังจากนี้เราก็จะเต้นฟ้าสโลครับนำโดยขาวภูสิงห์ของเรา นะฮะ ต่อมานะต่อมายังครับเต๋าภูสิงห์มาแล้ว มาแล้วนะมาแล้วนะเอาละเอาละ
เรียนนะครับคณะนางรำจังหวัดมุกดาหารทุกท่านนะตอนนี้ไม่ได้เลยครับ โรงเรียนเราเหลือแต่ว่า
ประกาศหาเสาภูสิงห์มาหรือยัง โอ้โห เนี่ย พระพ่อเราทุกอย่างของเราเนี่ยเราสวย ออกไป
ขออนุญาตเดี๋ยวรับประทานทุกท่านขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับนักรำด้านหลังครับขยับเข้ามาครับเดี๋ยวเราจะมาเต้นมาสนุกกัน
เข้ามาเลยครับด้านหลังขยับเข้ามาเลย
ขยับมาเลยครับตั้งแถวรอ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเต๋าภูสิงห์ศิลปินของเราวันนี้จะมีการถ่ายทำเพื่อที่จะนำภาพไปลงมิวสิกวิดีโอครับ เราจะนำภาพพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับไปลงมิวสิกวิดีโอก็ขอเรียนเชิญครับ คณะนางรำครับไหนๆก็เดินทางมาแล้วมาที่หลวงไทยยอดนะครับเราหลวงไทยยอดครับ
ตอนนี้เราทุกคนครับเรารวมตัวกันด้านหน้านะครับ นี่ของช้างจะมาแรงดีครับผมห้าเป็นนะคุณครับ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวมุกดาหารของเราด้วย
วันนี้ท่านเต็มที่ครับ อยากจะเชิญชวนทุกทุกท่านนะครับทั่วทุกสารทิศมาชมมุกดาหารของเรามุกดาหารเที่ยวได้ทุกฤดูนะและมุกดาหารมีเสน่ห์มากกว่าที่คิดด้วย
เรียกได้ว่าเป็น มิติใหม่นะ ของการระวังมุกดาหารครับและที่สำคัญนี่คือหัวใจที่ว่าไม่มีเลขสองมาเลยนะครับ
ด้านหลังมาเลยครับมาเลย
หลังมาเลยครับหลังมาเลยฮะหลังมาเลย เอาละศิลปินเราแล้ว
มา ตรงหลวงกลับเลยครับตรงหลวง
เอาละ
อย่าเพิ่งไปไหน
ต่อกันเลยต่อกันเลยครับตอนนี้ศิลปินเรามาแล้วนะครับแต่เชิญชวนทุกท่านนี่มาฟ้อนบาสโล